เออ
รถของใครอีกอันนึงอะ
เออเอา
รถนู่นก่อนดิ
อืม อืม แม่
เอาใครยังไม่ลงมา มาเนี่ยใคร
เออเอา
ที่ว่าที่เราทำกำทุนอะไรไว้เรียบร้อย
เอา เออ <laughs> เออแต่ให้ก็ดีไง <laughs> ให้ก็ดีเอา เออเอาเออเอา เอารถให้หลานด้วยให้หลานด้วย เออ ขอให้สินค้าในตลาดขายดิบขายดี เออ เออ ขายเออ แม่ <laughs> เออ เออ <laughs>
ไม่มี
แม่ เออ
ก่อนจะถ่ายตะปูเก็บแก้วให้ตะปู
<laughs>
มัน
ซัดแม่งสิบวิ
ได้ไหม
ฮะ
สั่งได้แบงค์20ไหม
แดงหมดแล้วเหลือไก่กำลังจะไข่
พี่จิ๊บเอาได้
ได้เหลือ
ถ่ายลงเฟซแล้วถ่ายลงเฟซ
เอาผัวไปเผา มันกินแต่เอาบ่สนใจลูกเมีย เอาผัวไปเผาเอาผัว นามีนาเมียพี่น้อง คนตายกันพ่อผู้ชายเอาลูกเมีย เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผามันกินแต่ละเอาบ่สน ของแท้แท้แท้หัว ผู้ใดเขาสีไป คนผู้ใดเขาสีไป เสียงได้แล้วบ่ได้แล้ว เดียวอย่างได้
ต่อไปนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่
จัดกิจกรรมดีๆให้กับนะครับชาวบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ พี่น้องนะครับหมู่ 14 ทุกท่านนะครับพรุ่งนี้นะครับให้ไปร่วมกันนะครับที่วัด
ลองยกประกาศแล้วเอาแค่60 58
เป็นผู้ใหญ่นะครับท่าน นะครับ
เป็นของสุดท้ายไม่มีลูกไม้ดอกนาคน ยุติการเป็นแม่ กลัวเธอจะลืมไอ้เช่น ไอ้ก่อนนะเดี๋ยวพอฮักพอเอจริง แต่พี่ข้างล่าง
นะครับงานนะครับประเพณีปีใหม่ไทยนะครับ ได้รำลึกถึงนะครับ ไปเลยนะครับไล่ไปนะครับ ขอให้นะครับเจ้าภาพนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับในวันนี้นะครับที่
โมเมนต์เนาะโมเมนต์ โอ้ถูกแน่แน่งานไหลก็ยังสั่นล่ะ ย่างไหลก็20 30ก็พอนี่เป็นชั่วโมง ก็ยินดี อ๋อแบ่งแดงๆคือมาแจกเนี่ย เอามันหอนมันหอนมันจะ เอาไหมไทยก็มาเดี๋ยวขอสายเข็มขัดเลยจ้ะ
ไม่มีรถไหน
โอ้
ปีใหม่ไทยครับพี่น้องครับ
ดีเนาะ เจ้าภาพเพิ่นก็ดีเนาะดูแลดีดีเนาะ
เจ้าภาพใจเกินร้อยเลยครับมื้อนี้นะครับ
สุดยอดเลย
ไม่ของ
มันก็เดี๋ยวจกให้แบงร้อย
อีสานเขียวเนี่ยรักชน รอคุณพ่อคุณแม่นะคะโอ้ มี
เช่นเดียวกัน
อ้าว เอออ้าวอายายอีกอันหนึ่ง เออ
ยอดมากเลยค่ะเป็นเจ้านายที่ดีแล้วก็เป็น ลูกพี่ที่ดี
ครับมีท่านเดียวนะครับที่
แหมทบ2นี่เต็มที่เลยนะ
แดดมันแรงแต่น้ำมันเย็น เสียงดนตรีแต่ก็คือไม่เป็น ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก ไม่ต้องหนี ก็ลุกสั่น ผู้ใหญ่คนแก่ทุกคนใจตรงกัน สงกรานต์นี้มาเล่นให้เต็มที่ วันนี้เราจะสาด ให้ทุกคนต้องจำ ในวันนี้จะเป็นตำนาน จะทนถึงสาย สนามลงน้ำสาดมันสาดมันโอ้ยยกตัวทางเลยชอบเพื่อที่เขียนโชค แล้วหมดเธอก็ไปเติมต่อ ใช้เป็นมือซ้ำอีกทีเพราะความมันยังไม่หมดยังไม่มีจุดเปลี่ยนลงที่เต้นในคิดทำนักการจะเลิกกองทัพดีดียังที่มาพร้อมอีกนักแน่นใช้แต่งดาวตั้งมาเป็นที่สั่งเล่นสงกรานต์แบบนี้แหละที่คนจะชอบกันและไม่ทั้งหมดไม่มีปัญหาเราจะเล่นจนฟ้าไม่มีแดดเล่น สงกรานต์วันสุดท้ายแต่ความทรงจำไม่จางปีหน้าเจอกันไหมเตรียมทำใหญ่มากกว่านี้ สงกรานต์ปีนี้จบแล้วแต่ความมันยังคงอยู่ ปีหน้าเจอกันไหม
ให้คาถาด้วยนะ
ไทยแลนด์รวมใจสาดไปให้สุด One two three go สงกรานต์ Festival สาดสาดสงกรานต์ไทยแลนด์รวมใจสาดไปให้สุด One two three go สงกรานต์ Festival สาดสาดสงกรานต์ สาดสาดสงกรานต์ ยิ้มเข้าไว้สาดน้ำเข้าไปทั่วไทยพร้อมใจกันให้มัน สงกรานต์ Festival ใจไทยไม่มีวันหยุดสาดสาดสาดให้พวกเรา สาดสาดสงกรานต์ก่อน รถน้ำน้ำน้ำมีสไตล์ใส่ผมก็มาไม่ทิ้งใครในฉันวันหัวใจที่สาดอีกก็แห้งก็ใช้ได้ไปเพื่อมือกันมาลำวงลำโพงเราตีกองดาวทั่วไทยที่ตาไทยเทสงกรานต์นี้มันจะไม่เบา เสียงลำไส้สาสะใจเต้นทั้งใต้เต้นนังกะลุง
ดูไป
โยแต่แรงจากแรกรอทอดแต่สงกรานต์มาถึงไม่ต้องแค่คนเปียกปอนสาดกันมันมากไม่ต้องยั้งมือไม่ต้องรีรอ เปิดเพลงส่งบุญสอดเด็กเล็กผู้ใหญ่มาเฮฮาเพื่อนฉีดเต็มมือกันเต็มหน้าไม่พร้อมเจอดูเองความร้อนแบบนี้มันต้องเจอสาดสาดให้ชื่นใจ อากาศร้อนจัดหัวใจเราร้อนนับหนึ่งถึงสามแล้วเราก็จะสาดสาดสาด เตรียมตัวให้ดี
เท่ๆป่าไปป่าไป
สองหนึ่งสามสาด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  สงกรานต์มาเราต้องสาดมาเลยมาเลยไม่สาดจำไม่เลิกเข้าสาดมันสาดให้สุดสาดจากใจหัวใจ เจอเพื่อนเก่าทักทายสาวใจกันอย่ารอลั่นถนนไม่ต้องกลับเราเย็นชื่นใจแค่ไปกันวนไปไม่สนใจหน้าไหนสงกรานต์ที่แดนเอาใจแบบเนี้ยอีแดนแดนแซมตับตับตับมันจะหยุดไม่อยู่ปล่อยใจให้ลอยสาดความสุขสาดความสนุกสงกรานต์บ้านนอกแค่ไหนเปียกตัวก็ไม่หวั่นมันกันทั้งวันอากาศร้อนจัดหัวใจเราร้อนนับหนึ่งถึงสามแล้วเราก็จะสาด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 เข้ามาใกล้ๆต้นน้ำกำลัง